เดี๋ยวกันจะ เร็วๆ รู้สึกว่าตาหวานกันนะ เป็นไข้รอบนี้ <laughs> ตาหวาน เออ จริงดิ อย่านะ อย่านะ
โพกหัวเหมือนอาบังเลย เป็นบังซีเหรอ
บังซี
เป็นบังซีนิตเหรอ ใช่ไหม เป็นอาบังเหรอ ฮะ ใช่อาบังซีนิตไหม อะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ อะจิ๊บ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 เฮ้ย มีแรงละ มีแรงปีนแล้วไอ้ลิงน้อย ลิงน้อยมีแรงปีนแล้วครับ เมื่อตอนกลางวันนะ ซบอย่างเดียวเลย ทำตาแป๋วดูน่าสงสาร
เอาอันตอนช่วงป้าแม่ไปมันอะไรบ่ มันนอนบ่
นอนนิดนึงครับ ตอนนี้นะ ลุกกวนเลยละ ไปละ
จ้า ว่าไง